เราไปดูเรื่องของแบงค์ใหม่กันหน่อยค่ะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยจับแบงค์แล้วนะพวกธนบัตรเนี่ย เราใช้การโอนเงินกันแทน แต่มันก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ แหมบางคนก็บอกว่ามันก็ยังต้องใช้นะวิธีจ่ายอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ ล่าสุดแบงค์ชาติเตรียมออกธนบัตรชนิด ยี่สิบ บาท แต่ว่า วัสดุที่ใช้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ธนบัตรชนิด ยี่สิบ บาทเนี่ยจะเปลี่ยนวัสดุการพิมพ์ค่ะ เป็นพอลิเมอร์ เป็นการพัฒนาคุณภาพของธนบัตรให้มีสภาพใหม่สะอาดใช้งานได้นานขึ้นนะคะ จากอายุการใช้งานปกติเนี่ยคือที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยมันใช้ได้แค่ สองถึงสาม ปี แต่ถ้าใช้แบบใหม่เนี่ยมันจะใช้ได้นานขึ้นค่ะ ธนบัตรแบบ ยี่สิบ บาทเนี่ยเป็นธนบัตรที่ประชาชนใช้จ่ายมากที่สุดนะคะ มีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือบ่อยค่ะทำให้ธนบัตรเนี่ยมันมีสภาพเก่ากว่าธนบัตรชนิดอื่นๆโดยแบงก์ชาติเนี่ยไม่มีนโยบายยกเลิกธนบัตร ยี่สิบ บาทที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ส่วนอนาคตก็อาจจะใช้พอลิเมอร์เนี่ยเป็นวัสดุในการผลิตธนบัตรชนิดอื่นๆด้วย ทีนี้เนี่ยเรามาดูคุณสมบัติกันหน่อยค่ะ ธนบัตรพอลิเมอร์เนี่ยผลิตจากพลาสติกแบบพิเศษนะคะ ซึ่งไม่ดูดซับความชื้น ไม่ดูดซับสิ่งสกปรกมีความทนทาน ใช้งานได้มากกว่าธนบัตรกระดาษ แต่ต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันจะสูงกว่าธนบัตรกระดาษในปัจจุบันเนี่ยประมาณร้อยละสามสิบ แต่ทั้งนี้ค่ะด้วยความที่มันมีคุณสมบัติที่ดีเนี่ยนะคะ ไม่ดูดซับสิ่งสกปรกใช้งานได้มานานขึ้น ก็เลยลดปริมาณการผลิตธนบัตรใหม่เพื่อทดแทนธนบัตรที่ชำรุดได้ และมันก็เอื้อกับการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ก็สอดคล้องกับธนาคารกลางในหลายๆประเทศที่เขามีการใช้ธนบัตรพอลิเมอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม คุณผู้ชมอาจจะเคยไปใช้จ่ายเคยสัมผัสมาแล้วนะ แต่อาจจะไม่ทราบว่าอ๋อนั่นแหละพอลิเมอร์นะ ธนบัตรแบบใหม่เนี่ยยังใช้หยอดตู้อัตโนมัติได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบด้วย ธนบัตรพอลิเมอร์ชนิด ยี่สิบ บาทค่ะ จะมีภาพลักษณะโดยรวมเนี่ยก็เหมือนกับธนบัตรกระดาษชนิด ยี่สิบ บาท ที่หมุนเวียนในปัจจุบัน โดยมีการใช้เทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลงที่ทันสมัย มีมาตรฐานขั้นสูงค่ะ เช่นเดียวกับธนบัตรกระดาษชนิด ยี่สิบ บาท รวมถึงมีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงเพิ่มเติมนะคะ ก็คือมีช่องใสที่สามารถมองเห็นทะลุได้สองด้านด้วย โดยช่องใสด้านล่างเนี่ยเป็นทรงพุ่มข้าวบินค่ะ เมื่อพลิกธนบัตรขึ้นลงเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีเหลือบๆแดงๆนะคะ นอกจากนี้ก็มีการเพิ่มจุดสังเกตสำหรับผู้บกพร่องทางสายตาในบริเวณช่องใสด้านบนที่เป็นทรงหยดน้ำ โดยมีตัวเลข ยี่สิบ ขนาดเล็กนะคะดุนนูนค่ะ เพื่อให้สัมผัสได้ง่ายขึ้น ธนบัตรพอลิเมอร์ชนิด ยี่สิบ บาท หลายท่านถามว่าอ่ะแล้วจะผลิตมาให้เราได้ใช้เมื่อไหร่นะคะ จะเริ่มออกให้ใช้หมุนเวียนก็คือ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ย้ำว่ามีนาคมนะคะ ประชาชนสามารถเบิกถอนผ่านสาขาธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินเฉพาะกิจได้ทุกแห่งนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ